การลอบสังหารสะเทือนโลกวันสุดท้ายของจอห์น เอฟ. เคนเนดีการลอบสังหารจอห์น เอฟ. เคนเนดีประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 35 เกิดขึ้นในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1963 ณ เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ก่อนเหตุการณ์ เคนเนดีกำลังมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งครั้งที่ 2 ในวันนั้นเขาและภรรยาแจ็คกี้ เคนเนดีพร้อมด้วยผู้ว่าการรัฐเท็กซัสและภรรยาได้เดินทางไปยังดัลลัสเพื่อร่วมงานและเพื่อรวมพลังการเมือง เคนเนดีและคณะทูตเดินทางโดยรถเปิดประทุนผ่านถนนเมนสตรีทในดัลลัสขณะที่รถเลี้ยวเข้าถนนเอมส์ได้มีเสียงปืนดังขึ้นเคนเนดีถูกยิง2ครั้งกระสุนนัดแรกเข้าที่คอและนัดที่2เข้าที่หัวของเคนเนดีทำให้เขาเสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้นปืนที่ใช้ในการจบชีวิตเคนเนดีคือคาคาโนโมเดล 38 ที่ใช้โดยลี ฮาวี ออสวันผู้ต้องหาหลักซึ่งถูกจับกุมหลังจากเหตุการณ์ไม่นานออสวันเป็นพลเรือนอเมริกันที่เคยอาศัยอยู่ในสหภาพโซเวียตอย่างไรก็ตาม2วันหลังจากการจับกุมเขาถูกลอบสังหารขณะที่ถูกนำตัวไปคุก